ตั้งน้ำ เดี๋ยววันนี้จะอ่อมปลานะครับ ปลาอะไรซื้อมาเมื่อกี้ ปลาขาว นี่จะให้ดูครับ บ้านผมเรียกว่าปลาขาว ปลาสร้อย อีสานเรียกว่าปลาสร้อย ต้องหยิบตัวมันขึ้นมาดูเนาะ นี่ครับ เนี่ย ปลาสร้อย ปลาขาวนั่นแหละครับผม เขาคั่วมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่อย่างเดียว จะอ่อมนะครับ ก่อนอื่น เราก็จะใส่ข่าตะไคร้ก่อน อันดับแรกใส่นี่ก่อนเลยครับผม ตั้งน้ำเนี่ย ให้เห็นน้ำกำลังใกล้จะเดือด เนี่ยครับ จุ่มเข้าไป ครกกับสาก กระเทียม ตำเมื่อตะกี้ ใส่กระเทียม กระเทียมกับพริกไทย พริกเป็นลูกไม่ต้องใส่ น้ำล้างครกเข้าไปนะครับ มันก็จะเกิดอาการว่ามืดหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ น้ำล้างครกเรียบร้อย เดี๋ยวมันจะเปิดไฟให้เห็นแสงสว่างหน่อยนึงนะครับ ดูดีขึ้นหน่อยแล้ว เป็นยังไงล่ะนะครับ แล้วก็นี่เลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแหละครับผม ตามธรรมเนียมต้องใส่อยู่แล้ว ใส่ง่ายๆ ใส่แบบลูกทุ่ง กินง่ายๆ ใส่เลย พอนะครับ ข่านี่ก็จะเป็นข่าเหลืองนะครับ นี่ครับ ให้ดูปลาอีกครั้งหนึ่งก่อน นี่ครับปลาซื้อมาเมื่อกี้ เราก็จะมาซอยข่ากัน ซอยข่า ซอยตะไคร้ครับ แต่คิดว่าไม่ซอยหรอก ทุบเอาดีกว่า จะซอยเฉพาะไอ้นี่ ทุบเลย นี่ ใส่หลังครกทุบเลย บุบๆ พอแล้ว เพราะเวลานั้นแล้วมันไม่ต้องไปตักคนยากลำบาก ด้านบนครับ เนี่ย ทุบแล้วก็หักพับเลย อย่างนี้แหละครับ ง่ายดีนะครับ ใส่เข้าไปในหม้อ เราจะหั่นเฉพาะไอ้ข่าเหลืองนี่ครับ ข่านี่หอมนะครับ มัวแต่มองกล้องตัดเอามือจากตัวเองเลือดซะล่ะ นะครับ เรียบร้อย มีดก็ขึ้นสนิม ใส่ลงไปในหม้อ หอมครับ เนี่ย น้ำฟด บบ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  เราก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลย ไม่ต้องรอช้าครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไม่ต้องคน ปล่อยไว้เลย เรียบร้อย โรงเรียนเจ๊ก ใส่ผักหน่อยนึง ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้ง ภาษาอีสานว่านะครับ ตัดใส่โลดนะครับ ตัดห่างๆ หน่อยก็ได้เนาะ ใส่เลย ผักกวางตุ้งนะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้ใบเตย ใส่เข้าไป หอม หอมหวนชวนทานนะ อย่าเพิ่งไปชิมนะครับ ไม่ได้ คาวอยู่ ยังไง นี่เราจะใส่หอมหัวใหญ่นะครับ หอมหัวใหญ่ ใส่เลย หอมหัวใหญ่ครับ ใส่หอมหัวใหญ่เข้าไป แล้วก็ขาดไปเสียไม่ได้ ตัวชูรสของเรานะครับ อันหนึ่ง นี่คือใบหม่อนที่ตากแห้งนะครับ ใส่เข้าไป โรยใบหม่อนเลย ใส่เลยนะครับ คน ไม่ใช่คนนะครับ แค่ให้มันจมน้ำลงไป คนยังไม่ได้ เพราะว่ามันมีปลาอยู่ ปลาเพิ่งใส่เมื่อกี้มันจะคาวนะครับ อันนี้รอใส่ตอนเวลาที่เราจะปรุง หรือว่าตอนที่เราจะวางหม้อแล้ว ตอนที่มันสุกครับ ผักอีตู่ ปิดฝาไว้ก่อน รอสุก ทีนี้เราจะมาปรุงรสด้วยเด็กสมบูรณ์ซีอิ๊วขาว ใส่เข้าไปครับ เด็กสมบูรณ์ พอ เดี๋ยวเค็ม มันฟดลัวๆ แล้วครับ เนื้อปลาเริ่มจะได้ที่แล้ว ชิมดูอีกหน่อยก็ได้ พอใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปแล้วครับ เออ แซ่บ อย่าบอกใคร เราก็ใส่ข้าวคั่วไปนะครับ เพิ่มความนัว โอ้ย ใส่ตอนปรุงไม่ได้ นี่มันเละ แล้วก็ใส่ด้วยน้ำปลาร้าไปด้วย เหยาะไปเลยนะครับ พี่ไม้ นี่แหละ ตัวมันอร่อยอยู่ตรงนี้แหละครับ มันจะต้มนานไม่ได้ เอาแค่ เพราะเนื้อปลานี่มันปลาเนื้ออ่อนอยู่แล้วครับ เพราะเนื้อปลามันจะยุ่ยนะครับ ชิม โอ้โห ได้การแล้ว ได้การแล้ว หรี่ไฟนิดนึง ใส่ข้าวคั่วครับ ใส่เลย โรยใส่ให้หมด เหลือนิดเดียว โอ้ย นัว หอม ชวนรับประทาน แล้วก็ใส่สุดท้าย เนี่ย ผักอีตู่ ไม่หอมให้มันรู้ไป ไม่อร่อยให้มันรู้ไปทีนี้นะครับ แช่น้ำไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ได้การเลยครับทีนี้ อร่อยแล้ว สุดท้ายก็ชิมอีกครั้งหนึ่ง เยี่ยม ปิดฝา จบสุดท้ายก็คือ อ่อมปลาขาว ปลาสร้อยนะครับผม แซ่บครับ